ปุ๊กก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า เมื่อก่อนเนี่ยพอเกิดเหตุเหมือนว่าเราเจอทุกข์เนาะก็เหมือนกับทุกคนเนาะ คนที่เจอทุกข์เนี่ยถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าพอเราเจอทุกข์ปุ๊บเนี่ยเราก็อยากจะพ้นทุกข์ถูกไหมคะ ตรงข้ามกับคนที่เขายังมีความสุขอยู่เนาะเขาก็ยังไม่ ยังหลงอยู่ในกระแสของโลกก็ยังไม่คิดที่จะหาหนทางเพราะฉะนั้นค่ะทุกท่านที่เจอทุกข์ถือว่าท่านโชคดีแล้วค่ะเพราะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะหาหนทางที่เราจะไปพ้นทุกข์เนาะอย่างปุ๊กเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าจะพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักนะคะก็จะสูญเสียคุณพ่อนั่นเองจึงเริ่มรู้สึกว่าเราเฮ้ยเราจะต้องหาที่พึ่งและหาที่แบบมันจะ พ้นไปจากทุกข์คือไม่อยากกลับมาเกิดไม่อยากกลับมาพลัดพรากอะไรอย่างนี้อีกแล้วอะค่ะก็เลยตั้งสัจจะอธิษฐานเหมือนกันขอให้พบครูบาอาจารย์เนี่ยค่ะแต่ก่อนที่จะมาเจอธรรมะของพระอาจารย์ธีรัตน์พระไร้นามนะ ปุ๊กก็ฟังมาหลายหลายครูบาอาจารย์ค่ะแต่ยังไม่ลงใจเนาะพอมาฟังพระอาจารย์เทปแรกเนี่ยโหมันเหมือนมีพลังงานอะไรก็ไม่รู้มันกระเพื่อมเข้ามาในจิตเลยค่ะโดนวุบเข้ามามันเหมือนแบบมันเบาวุบตั้งแต่ฟังเทปแรกเลยอะค่ะแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยากจะติดตามเพราะรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างมันเหมือนแบบมันเหมือนจะแยกออกจากกันเนี้ยของปุ๊กเนาะแต่ความที่ว่าเราไม่มีองค์ปัญญาจริงๆเพราะเราไม่เคยศึกษาธรรมะอย่างจริงๆจังๆเลยอะมันเหมือนมีสภาวะที่มันจะแยกออกจากกันนะคะของปุ๊กอะ มันเหมือนมันใกล้ละมันใกล้ละมันเลยทำให้เราเฮ้ยเราต้องรีบฟัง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 ไปเรื่อยๆอยากติดตามอยากค้นหาจนกระทั่งวันหนึ่งอะค่ะมันเกิดสภาวะที่แบบว่าจิตกับจิตสังขารมันแยกออกจากกันคือจิตไปเห็นความคิดเนาะวันนั้นนะคะเป็นวันแรกแล้วคือน้ำเหมือนน้ำตามันแตกเลยอะแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยนะอยู่ๆของเขาก็แบบเหมือนแยกออกจากกันเองเหมือนน้ำตามันแตกแล้วไอ ธรรมะหรืออะไรต่างๆที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาก่อนแต่มันไม่ได้อยู่ในหัวสมองเนาะมันเหมือนมันมารวมตัวกันแล้วมันต่อกันเป็นใยแมงมุมว่าเฮ้ยตรงนี้เราก็เข้าใจโอ้เข้าใจเข้าใจเข้าใจมันมาเองมันไหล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 พรั่งพรูเข้ามาค่ะแต่ผู้จะบอกว่าวันแรกที่เหมือนเกิดสภาวะแยกอะค่ะความที่ว่าองค์ปัญญาเราอะมันตามไม่ทันเนาะมันก็เลยเหมือนแบบมันเป็นอยู่ประมาณ3วันแล้วมันก็เหมือนกลับมารวมกันอีกอะค่ะเราก็ไม่เข้าใจมันคือสภาวะอะไรเนาะมันเหมือนกลับมารวมกันอีกก็คือจิตกับจิตสังขารมันมารวมกันอีกเหมือนมันแยกกันไม่ขาดอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยทุกเทปที่พระอาจารย์พูดนะคะตอนนั้นจำไม่ได้ว่า EP ไหนนะคะพระอาจารย์บอกว่า ก็ให้ฟังธรรมะของพระอาจารย์น้อมฟังใช้จิตฟังนะคะไม่ใช่ใช้หูฟังเนาะแล้วก็ใช้จิตฟังแล้วพิจารณาตามในสิ่งที่พระอาจารย์พูดนะคะน้อมฟังไปเรื่อยๆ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 วันนั้นค่ะมันเกิดอีกสภาวะหนึ่งมันอีกเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งของปุ๊กนะคะในขณะที่ปุ๊กเนี่ย ใช้ชีวิตปกติคือทำความสะอาดบ้านนะคะทำความสะอาดบ้านไปแต่เปิดฟังธรรมะพระอาจารย์ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะฟังไปฟังไปทำแบบไม่ได้ตั้งใจจะฟังจริงๆจังๆนะคะคือว่าฟังไปด้วยทำงานไปด้วยทีนี้มันจุดไฮไลท์อยู่ที่ว่าในขณะที่พระอาจารย์กำลังเทศเกี่ยวกับเรื่องจิตลักษณะของจิตของเราอะค่ะจิตเดิมแท้ของเราว่าเป็นธรรมธาตุว่างเปล่าใส บริสุทธิ์นะคะส่วนความคิดนึกอารมณ์มโนภาพหรืออาการรับรู้เนี่ยมันเป็นอาการของจิตก็คือจิตตสังขารพอท่านพระอาจารย์พูดมาถึงตรงนี้ค่ะโอ้โห คุณผู้ชมค่ะมันเกิดสภาวะแบบแยกส่วนค่ะ <laughs> มันแยกออกจากกันอย่างนี้เลยมันเหมือนลักษณะเหมือนมันดีดตัวออกจากกันอย่างเงี้ยค่ะ ผงะออกอย่างเงี้ยแล้วมันเกิดสภาวะที่ว่าของปุ๊กเนาะมันเหมือนเป็นแบบ โลกมันดับแป๊บนึงอ่ะชั่วขณะเดียวอะค่ะดับนิดนึงแล้วเหมือนแบบอยู่ๆอ่ะปกติเราลักษณะอุปมาอย่างนี้แล้วกันนะคะไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนว่าปกติเราส่องออกไปข้างนอกเรามองผ่านตาเราผ่านอายตนะแล้วเราเห็นข้างนอกเนี่ยแต่คราวนี้มันเหมือนมันกลับเข้ามามองข้างในปกติเรามองข้างนอกเราเห็นกระทบนู่นเราให้ค่าไปนู่นไปนี่ใช่ไหมแต่อยู่ๆเราฉายไฟกลับส่องเข้ามาข้างในแล้วมันตกใจเพราะมันไม่เจออะไรเลยมันเห็นแต่ความว่างแล้วมันก็แบบเหมือนพังงะว่าเฮ้ยโอ้โหเราข้างในนี่มันไม่มีอะไรเลยมันเหมือนสแกนตัวเองปุ๊บอย่างเร็วแป๊บนึงอ่ะแล้วมันก็แบบสว่างกลับขึ้นมาอีกแล้วมันก็มองข้างหน้าอึ้งอยู่แป๊บนึงเหมือนแบบ มองแล้วเหมือนข้างนอกมันนิ่งอะค่ะเหมือนแบบ มันไม่ได้ให้ค่าอะไรเลยอย่างเงี้ยสักพักมันก็จะเหมือนในขณะที่เรายังตื่นรู้ระลึกรู้อยู่ข้างในกับความไม่ได้มีไม่ได้เป็นความว่างนั้นแต่ข้างนอกมันมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาเหมือนเกิดดับเกิดดับตลอดให้เราเห็นนะคะแล้วนับจากวันนั้นนะคะมันเหมือนเป็นสภาวะที่ว่าจิตกับจิตสังขารเขาแยกส่วนเป็นคู่ขนานกันนี้แล้วมันก็ไม่กลับมาอีกเลยเพราะว่ามันเกิดองค์ความรู้แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกว่าที่เล่ามาเนี่ยแล้วมีอีกครั้งหนึ่งตอนเข้ามากลุ่มปัญญาวิมุตติแล้วอันนี้เป็นครั้งที่3ค่ะมาฟังธรรมะเชิงลึกและธรรมะที่ละเอียดนะคะก็คือจะบอกว่าเป็นธรรมะ Exclusive สำหรับสมาชิกกลุ่มปัญญาวิมุตติจริงๆนะคะที่ท่านพระอาจารย์เนี่ยได้เทศนาอบรมและขัดเกลาจิตของลูกศิษย์ลูกหาทุกวันนะคะทำให้เราเติมองค์ปัญญาไปเรื่อยๆนะคะแล้วทีนี้มันเกิดอีกสภาวะอีกครั้งหนึ่งก็คือเกิดสภาวะเหมือนจะพูดยังไงเหมือนว่าจิตมันลอยออกเหนือโลกเงี้ยค่ะคือว่าเหมือนเราลอยอยู่ห้วงอวกาศอ่ะมันเบาไปเลยอ่ะเหมือนเราเดินอยู่แต่เหมือนว่าตัวเราลอยมันลอยออกไปแล้วเหมือนแบบ มันคิดอะไรไม่ออกเลยอ่ะมันไม่สามารถที่จะนึกเป็นคำพูดบอกเล่าเรื่องราวได้วันนั้นเป็นวันที่เราจะต้องแบบ พี่กบเขาจะหาคนแสดงธรรมเนาะเพื่อหาคนแสดงธรรมขึ้นไปช่วยพระอาจารย์พูดบน แอปดำอะค่ะต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องบอกพี่กบว่าพี่กบคะน้องไม่สามารถพูดได้เพราะว่าน้องไม่สามารถคิดคำพูดได้คืออยู่ๆเหมือนมีใครมาดึงปลั๊กออกอะปลั๊กคอมพิวเตอร์ออกแล้วเราไม่สามารถที่จะแบบ มันหลุดออกไปเลยอะคิดไม่ได้อะความคิดนั้นอะอันเนี้ยของปุ๊กอะจะเกิด3ครั้งเนาะ ค่ะก็อยากขอแบ่งปันแค่นี้เนาะเดี๋ยวจะไปหัวข้ออื่นที่น่าสนใจกว่านี้ก็อยากจะแบบพูดสรุปสั้นๆกับให้คุณผู้ชม ทางบ้านได้รับรู้นะคะว่าสภาวะที่เราเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่ได้เอาตัวไปปฏิบัติหรือทำอะไรให้มันยุ่งยากเลยนะคะแค่เรามาฟังธรรมของท่านพระอาจารย์ธีระพระไร้นามแค่นั้นเองอ่ะมันก็เกิดสภาวะนี้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วคือการฟังธรรมเนี่ยมันเป็นเหตุให้บรรลุธรรมนะคะแต่ต้องฟังธรรมะที่เป็นแก่นแท้ๆนะคะก็คือมาฟังธรรมะของพระอาจารย์ธีระพระไร้นามค่ะเป็นหนทางที่ลัดสั้นตัดตรงแล้วเป็นเรียกได้ว่าเป็นเทรนด์ใหม่ตอนนี้ที่จะไม่ฟังไม่ได้แล้วถ้าฟังแล้วจะติดเป็นซีรีส์แน่นอนนะคะเอาละค่ะเดี๋ยว